ถามแม่สั้นๆพ่อตายแล้ว สร้างความตกใจและเสียใจกับแม่ดวงเดือน
ดาว พ่อสัญญากับแม่ไว้ ว่าพ่อจะเลิกเป็นโจรดาว พ่อจะกลับมาหาแม่ เราจะเริ่มต้นชีวิตด้วยกันใหม่ดาว พ่อโกหกแม่ดาวพ่อโกหกแม่ พ่อบอกว่าจะกลับมาหาแม่ดาวพ่อทิ้งแม่ไปแล้วดาว
แม่
พ่อ โกหกแม่ดาว
แม่ฟังฉันนะแม่ ตอนนี้พ่อไม่อยู่กับพวกเราแล้ว ต่อจากนี้ไปแม่ต้องมาเป็นหัวหน้าโจรแทนพ่อนะแม่ พ่อเป็นคนบอกกับฉัน ว่าแม่คนเดียวเท่านั้น ที่จะเป็นหัวหน้าโจรแทนพ่อได้ ฉันเอาชุดดำมาให้แม่เปลี่ยนแล้ว แม่ แม่ไปเปลี่ยนใส่ชุดดำ และมาทำหน้าที่แทนพ่อนะแม่ จะไม่ยอมให้ซ่องโจรเราต้องล่มสลาย ยังไงโจรเราก็ต้องมีหัวหน้าโจรนะแม่
ดาว
แม่คนเดียวเท่านั้น ที่จะเป็นหัวหน้าโจรแทนพ่อได้ ฉันขอร้องนะแม่ ฉันขอร้องแม่ไปเปลี่ยนใส่ชุดดำเถอะนะแม่
ดาว ดาว
ฉันขอร้อง
ดาวฟังแม่นะลูกดาวฟังแม่
แม่
ดาวเห็นไหม เราไม่เหลือใครแล้ว เราเหลือกันแค่สองคนแล้วนะลูก เราเลิกเป็นโจรนะลูกนะ ไปทำมาหากินอะไรก็ได้ แค่ดาวลูกของแม่อยู่รอดปลอดภัยลำบากแค่ไหน แม่ยอมทุกอย่าง นะลูกนะเราเลิกเป็นโจร
แม่ เราไม่ได้มีกันแค่สองคนนะแม่ ลูกน้องเรามันจะอยู่กันยังไง มันจะกินอะไรกัน แม่ไปเปลี่ยนใส่ชุดดำเถอะนะแม่
ดาว
นะแม่
ต่างคนต่างแยกย้ายท่านลูก แม่ขอร้องนะดาวนะอย่าสร้างเวรสร้างกรรมอีกเลย แม่เหลือดาวคนเดียวแล้ว แม่ไม่อยากเสียดาวไว้อีกคนหนึ่งนะลูก หยุดนะลูกดาว นะลูกนะหยุดแค่นี้นะลูก
ไปเปลี่ยนชุด
แม่ไม่เปลี่ยน
บอกว่าให้ไปเปลี่ยนชุด
แม่ไม่ทำแม่ไม่เปลี่ยน
กูบอกให้มึงเปลี่ยนชุดไงอีเดือน
เอ่ยวาจาก้าวร้าวผู้เป็นแม่
ทำไมลูกนะ
ทั้งทั้งที่ไม่เคยพูดมาก่อน
แม่ควรจะช่วยสืบสาน ควรช่วยจัดการ ช่วยแก้
ดาว
ยืนชุดดำ รีบใส่ชุดแม่ อย่ามัวเล่นแง่งุนงาน เห็นไหม ว่าพ่อยอมพลี
พอเถอะลูก
เขาตายเป็นผี ถูกเผา เขายอมแลก เพื่อเรา จงเลิกซึมเศร้าฟุ้งซ่าน
จูเสียพ่อพันผูกแม่ไม่อยากเสียลูกไม่เลย โอ้เจ้าดาวลูกเอ๋ย กำจะมาเกย มากัน
เราต้องเป็นเจ้า แห่งโจร
แม่ขอหลุดพ้น นิพพาน
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนใส่ชุดดำแล้วมาเป็นหัวหน้าโจร
แม่ไม่เปลี่ยนนะ
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดอีเดือน
ไม่ลูก
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดไอ้เดือน
เจ้าดาวใช้อาวุธ เข้าทำร้ายผู้เป็นแม่
กูบอกให้มึงไป
ขาดสติไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ดาวแม่กลัวแล้วแม่
ดาว
แม่
ลูกดาว
คนเดียวเท่านั้น ที่จะดูแลซ่องโจรแทนพ่อได้
ดาว ดาว
พ่อ
นั่นคือแม่ของมึงดวงเดือน
พ่อ
ดาว
คนเดียวเท่านั้น
ดาว แม่อยู่นี่
จ้าพ่อฉันรู้แล้ว
ที่จะดูแลซ่องโจรได้
จ้ะ
ตั้งสติ
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
คือแม่ของมึงดวงเดือน
ดาว
ฉันรู้แล้วพ่อ
แก้แค้นให้พ่อด้วยดาว
ฉันจะแก้แค้นแทนพ่อเอง
ดาวแม่อยู่นี่ดาว
ฉันจะแก้แค้นแทนเองพ่อ
หยุดนะ
ฉันจะแก้แค้นแทนเอง
ส่วนประสาทของเจ้าดาว ได้ยินแต่เสียงพ่อ
กูบอกให้มึงเปลี่ยน
ดาว
ขอร้องก่อนจะ
แม่
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดไง
ตาย ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
อีเดือน กูบอกให้มึงเปลี่ยนชุด
ทำร้ายแม่ดวงเดือน
ช่วยด้วย
แม่
ดาว
แม่
ช่วยด้วย
มึงต้องฆ่าขุนเดช มึงต้องฆ่าขุนเดชแก้แค้นแทนพ่อให้ได้ มึงต้องฆ่ามัน
จ้าพ่อ
แก้แค้นแทนพ่อให้ได้
ฉันรู้แล้วพ่อฉันรู้แล้ว
ดาว
ฉันสัญญาพ่อฉันสัญญา ฉันจะแก้แค้นแทนเองพ่อ ฉันจะแก้แค้นแทนเอง
อนิจจาน่าสงสารเจ้าดาว
มึงฆ่าพ่อกู
ไม่สามารถควบคุมตัวเอง
ฆ่าพ่อกูไอ้คุณเดช ไอ้สารเลวกูจะฆ่ามึง รอฉันก่อนนะพ่อ ฉันจะแก้แค้นแทนพ่อเอง ฉันจะแก้แค้นแทนเองพ่อ ไอ้คุณเดช
เจ้าดาวต้องกลับกลายเป็นคนบ้า